พื้นฐานอ่อนแต่อยากเก่งภาษาอังกฤษให้เริ่มต้นจากจุดไหน จุดนี้เลยค่ะคำศัพท์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดนะคะ การฟังหรือทักษะการอ่านพวก grammar อะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะไปสอบนะคะ สนามไหนก็ตามหรือเอามาใช้ได้ในชีวิตจริงเนี่ยนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวัน จุดที่เราต้องเริ่มเลย ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองพื้นฐานอ่อน ก็คือกลุ่มคำศัพท์ ดูซิว่าเราเนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษในเรื่องไหน อย่างเช่นถ้าเราจะใช้ในเกี่ยวกับการทำงาน ในแวดวงโรงแรมนะคะ อุตสาหกรรมโรงแรมนะคะ เราก็ต้องรู้คำศัพท์ว่าในโรงแรมเนี่ยเขาใช้คำศัพท์อะไรกันบ้าง ในร้านอาหารเขาใช้คำศัพท์อะไรกันบ้าง ในสนามบินใช้คำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ ในโรงงานนะคะแบบ plant ที่เขา ผลิตเครื่องจักรอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเขาใช้ภาษาอังกฤษศัพท์ไหนบ้าง แล้วเราก็ไปดูคำศัพท์นะคะจำแค่ประมาณแบบ100คำศัพท์ของงานกลุ่มนั้นนะคะอาจจะเริ่มต้นสัก 30 คำ 50 คำ 70 คำ แล้วก็ไป 100 คำ จากนั้นเนี่ยพอรู้ศัพท์ปุ๊บนะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดมาแบบสั้นยาวพูดเร็วพูดช้า แต่เราได้คำศัพท์จับเป็นคำเป็นคำเป็นคำ ก็จะสามารถเข้าใจได้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ สามารถคุยกับเขาได้นะคะ หรือว่าฟังเขารู้เรื่องแล้วค่ะ เริ่มต้นที่คำศัพท์ก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้ศัพท์เนี่ยให้ต่อให้เขาพูดช้ามาก ต่อให้เขียนมาเป็นเล่มแล้วก็ให้เรามีเวลาอ่านทั้งวัน แต่เราไม่รู้ศัพท์เลย เราก็อ่านไม่ออกไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ เริ่มต้นที่คำศัพท์นะคะ